สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ I am น้ำฝนค่ะ
และ I am ใบบัวค่ะ
พบกับพวกเราสองคนได้ที่โชว์รูม GWM PIJITPHET ขอนแก่นค่ะ
ค่ะ และแน่นอนค่ะวันนี้เราอยู่กับ Haval Jolion ค่ะ ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะของประเทศไทยและก็ครั้งแรกของโลกด้วยที่ในโมเดล
ใช่
Jolion เขาทำเครื่องยนต์เป็นไฮบริดมาค่ะพี่น้ำฝน้ค่ะ
โอ สุดยอดไปเลยค่ะ
สำหรับ Jolion นะคะเขาทำมาทั้งหมด สาม โมเดลนะคะที่เข้าไทยก็จะมีเริ่มต้นเป็นตัว Tech อ่าตัว Pro นะคะ แล้วก็รุ่น Ultra นะคะสำหรับวันนี้เราอยู่ที่รุ่น Ultra นะคะ คือตัวท็อปสุดเลย ตัวนี้ให้กำลังเครื่องยนต์มาค่อนข้างเยอะเหมือนกันพี่น้ำฝน
ในจอค่ะ ใช่ค่ะ เครื่องยนต์นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ หรือ หนึ่งจุดห้า นั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของแรงบิดนะคะ แรงบิดเขาให้มาเท่าไหร่คะ น้องใบบัว
แรงบิดให้มาถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเลยนะคะ
ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะสำหรับใน
ไม่น้อยแรงม้าตัวนี้
segment นี้นะคะ
อ่ะส่วนแรงม้าของตัวนี้นะคะได้มา หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะคะ อันนี้จะเป็นแรงม้ารวมนะทั้งตัวเครื่องยนต์และก็มอเตอร์ไฟฟ้าด้วยนะคะมาดูดีไซน์ภายนอกจากด้านหน้าเราจะเห็นได้แบบชัดและก็สวยงามมากก็คือตัวกระจังหน้าของเขานะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ กระจังหน้าตัวนี้นะคะ เป็นลาย diamond cut ค่ะ จะให้ความรู้สึกแบบดูหรูหรานะคะ แล้วก็ดูสปอร์ตได้ในเวลาเดียวกันนะคะและอีกส่วนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือไฟหน้าของเขานะคะ
อืม
ไฟหน้านะคะที่เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ก็จะดูเด่นเป็นสง่ามากเลย และไฮไลท์สำคัญก็คือไฟ welcome light ของเขานะคะ
โชว์ให้ดูได้ไหมคะพี่น้ำฝน
ได้ค่ะเดี๋ยวเราลองมาชมไฟ welcome light นะคะ
โอเค โห
นี่นะคะ ไฟ welcome light ก็จะเป็นแบบนี้เลย
อืม ค่ะ
เท่มากๆเลยค่ะ
สุด เนาะเท่นะคะ แล้วก็สวยงามมากๆ ส่วนไฟ daytime ก็จะยาวเลยเนาะ เป็นเส้นยาว
ใช่ ค่ะ ในส่วนของไฟ welcome light นะคะ ต้องไปตั้งค่าที่หน้าจอก่อนนะคะ แล้วก็ปรับที่ก้านเปิดไฟหน้ารถด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นไฟจะไม่ติดนะคะ
ค่ะ
โอเค ถัดมานะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ยังไงเอ่ย ใบบัว ล้อเขาให้มาที่เท่าไหร่คะ
สำหรับในรุ่น Ultra นะคะล้อเขาให้มาถึง สิบแปด นิ้วเลย
ว้าว
นะ แล้วก็มีดิสเบรกมาทั้ง สี่ ล้อเลย
อืม
สวยงามมากๆ ลายล้อแม็กเป็น two-tone นะคะ ในส่วนของด้านข้าง มิติรถด้านข้างนะคะ ก็จะได้ในตัวกระจกมองข้างนะคะ ก็จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาติดมาด้วยอ่ะกระจกนะคะเป็น two-tone มีไฟเลี้ยวมานะคะ มี blind spot มาด้วย
ใช่ค่ะ
ในรุ่น Ultra นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ในรุ่น
ทีนี้
Ultra นี้นะคะ ก็จะตกแต่งด้วยลายเส้นนะคะ สีโครเมียม
เป็นโครเมียมสีเงิน
ทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ
ในส่วนของประตู ประตูคน
ประตูนะคะ ในประตูนี้ก็จะมี keyless ด้วยนะคะ สำหรับถ้าเกิดว่าในเวลาที่รถล็อกอยู่แล้วเราจะเปิดนะคะ แค่สอดมือเข้าไปนะคะ รถเราก็จะเปิดได้นะคะ แต่ว่าในส่วนของเวลาที่เราจะล็อกนะคะ
อ่า
แค่แตะปุ๊บตรงนี้นะคะ รถก็จะล็อกเองอัตโนมัติค่ะ
อืมสะดวกสบายมากๆเลยนะคะพี่น้ำฝน
ใช่แล้ว นะคะ
ทันสมัยมากๆเลย เราจะมาดูในส่วนของตัวท้ายของเขานะคะ ในส่วนด้านท้ายไฟท้ายนะคะ ก็จะมีตัวไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ไฟเบรกที่ยาว แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามด้วย ตัวนี้ก็จะมองเห็นชัดมาตั้งแต่ไกลเลยนะคะ แล้วก็สวยงามมากๆเลย ตัวท้ายของเขานะคะถึงจะไม่ได้เปิดไฟฟ้าแต่เปิดง่ายมากนะคะ ผู้หญิงตัวเล็กๆ อย่างใบบัวยังทำได้เลยนะคะ แค่กดแล้วก็ดันนิดเดียวเขาก็เปิดได้เลย ที่เก็บของด้านหลังไม่เล็กนะ
ใช่ค่ะก็
นะสำหรับหนูหนูว่าไม่เล็กนะพี่น้ำฝน
ก็ใหญ่ใหญ่เลยแล้วค่ะสามารถใส่กระเป๋าลากได้หลายใบเลยนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของข้างล่างนะคะก็จะเป็นชุด
ชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินอ่า
อุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะที่เอาไว้ปะย่างได้นะคะในเวลาที่เกิดเหตุฉุกเฉิน
ป่ายาง อืมอันนี้สะดวกมากๆเลยนะ มีชุดป่ายางมาให้ด้วย เราไม่ต้องแบบมาแบกล้ออะไหล่เหมือนแต่ก่อนเนาะ
ใช่
อย่างผู้หญิงตัวเล็กๆ
ใช่
อย่างเราเนี่ยจะมาวิ่งแบกล้ออะไหล่มาคงไม่ไหวอ่าก็เป็นแบบชุดป่ายางแบบนี้นะคะ
ไม่ไหวแล้วค่ะไม่ไหว
ก็จะสะดวกสบายมากๆเลยสำหรับคนที่อยากจะเก็บสัมภาระให้ได้เยอะกว่านี้
เราสามารถพับเบาะ
สามารถ พับเบาะได้นะคะ นี่นะคะ ก็คือพับระนาบไปเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพับเบาะให้ดูทั้งหมดเลยนะคะ นี่ ค่ะ ก็จะเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระให้อีกนะคะสำหรับคนที่อยากจะเก็บของชิ้นแบบใหญ่ๆนะคะ หรือว่าเก็บของให้ได้มากขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะในส่วนของไฟท้ายนะคะก็จะมีกิมมิคเป็นรูปข้าวหลามตัดนะคะทำให้ดูแบบมีมิติมากขึ้นนะคะ
อ่า ตอนปิดอันนี้เราสามารถปิดได้อย่างนี้เลย
เดี๋ยวเรา
อ่า
อืม
มีที่ปัดน้ำฝนหลังมาให้ด้วยนะคะ ของตัวนี้
ที่สปอยเลอร์หลังนะคะก็จะมีแบบลูกเล่นนะคะที่ทำให้มันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะตรงนี้ ลมผ่านมาตรงนี้ฟึบลงไปข้างหลังตรงนี้ได้เลยนะคะ
อ่าแล้วก็ในส่วนของถังจุน้ำมันตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบห้า ลิตรนะคะ เติมรองรับต่ำสุดเป็น อี ยี่สิบ นะคะซึ่ง
ใช่ค่ะ
ราคาก็สบายกระเป๋าเนาะ
ใช่ค่ะ เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ เติมได้หมดเลยนะคะในรุ่นนี้นะคะ
เติมได้หมดเลยนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆของด้านนอกนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในกันค่ะ
ใช่ ค่ะ ภายในนะคะเบาะนะคะเบาะตัวนี้จะเป็นสีขาวนะคะเป็น two-tone ถ้าในรุ่น Ultra นะคะจะมีการตกแต่งลายเส้นด้วยสี rose gold นะคะเบาะจะเป็นสีขาวตกแต่งลายเส้นสี rose gold นะคะจะทำให้ดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของตัวเบาะเนี่ยฝั่งคนขับมีการปรับด้วยไฟฟ้าได้นะคะ แล้วก็มีพัดลมระบายอากาศ ใต้เบาะด้วยนะคะสามระดับนะคะมาดูในส่วนของคอนโซลกลางกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราลองเข้าไปนั่งดูนะคะ ว่าจะนั่งสบายไหม
เบาะนั่งสบายนะคะนิ่มค่ะนิ่มไหมใบบัว
อุ้ยเบาะอุ้ยเบาะกระชับดีนะคะ พี่น้ำฝน
ใช่
อ่าตัวนี้นั่งเรารู้สึกพอดีกับตัวค่ะ ด้วยด้วยความที่หนูเป็นคนตัวเล็กเนาะ
อ่าฮะ
แล้วแล้วหนูนั่งอ่ะหนูรู้สึกว่ามันโอเคนะมันกระชับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ในส่วนของพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยของเราก็เป็นมัลติพวงมาลัยนะคะในส่วนก็จะมีปุ่มกดสำหรับเรียกคำสั่งเสียงนะคะเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะรับสายวางสายในฝั่งนี้ก็จะเป็น Adaptive Cruise Control นะคะอันนี้ก็เป็นเพิ่มหรือลดนะคะของการที่เราตั้งเซตความเร็วของ Adaptive Cruise Control ไว้นะคะ
อืมค่ะ
โอเคในส่วนของคอนโซลกลางตรงนี้นะคะก็จะมีปุ่ม shortcut มาให้แล้วสำหรับใครที่ก่อนหน้านี้บ่นว่าใน เอช ซิก เราไม่ได้มาให้มานะคะ แต่ว่าใน Jolion เราให้มาแล้วนะคะสำหรับปุ่มนี้มีอะไรบ้างคะใบบัว
อ่า อืมก็จะมีเกี่ยวกับควบคุมพวกแอร์นะคะ พวกแอร์ในรถ พวก เอ ซี แล้วก็รวมถึงไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังนะคะ ตอนนี้คือมีตัว ช่วยถอยจอด ตัวนี้เราสามารถกดจากตรงนี้ได้เลย ระบบช่วยถอยจอดนะคะ ซึ่งถ้าเป็นแบบของรุ่นพี่เขาก็จะต้องเข้ามาที่หน้าจอเนาะค่ะ
ใช่
อันนี้ก็จะมีตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ดูด้วยนะคะ
ใช่ค่ะกล้องตัวนี้
กล้องชัดเนาะ
ชัดมากๆเลยนะคะ สามารถกดดูได้รอบทิศทางเลยทีเดียวนะคะ
อืมค่ะ
โอเค ในส่วนของคอนโซลตรงนี้นะคะ ก็จะมีเกียร์นะคะ ที่เป็น Electric Shift นะคะเหมือนเดิมนะคะ
อ๋อ อ่า อุ้ยสวยงาม
แล้วก็มี auto brake hold แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
wireless charge เราก็ยังให้มาอยู่เหมือนเดิมในรุ่นนี้นะคะ
ยังให้มาเหมือนเดิม
แล้วก็ที่เสียบ
อ่า
ยู เอส บี สองจุดนะคะ เราก็ให้ให้มาด้านหน้าสอง
จะ ให้
ข้างหลังอีกสองจุดเหมือนเดิมนะคะ
สำหรับคนที่ชอบเล่นโทรศัพท์เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือแบตไม่หมดแน่นอน เพราะว่ามีที่ชาร์จเยอะมากเนาะ ด้านหลังยังให้มาอีกสองนะพี่น้ำฝน
โอ้เยอะมากๆเลย
ใช่
นะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องวางแก้วนะคะ แก้วน้ำ
ก็จะเป็นสองไซส์เนาะจะเป็นไซส์ใหญ่แล้วก็ไซส์เล็ก
ใช่
อันนี้อาจจะวางขวดน้ำเนาะ เป็นแก้วน้ำขวดน้ำประมาณนี้ที่เก็บของเขาเยอะนะ
ใช่ แล้วก็
เขาไม่ห่วงที่เก็บของนะ ให้ของมาเยอะ
ใช่ค่ะ ไฮไลท์ที่น้ำฝนชอบมากเลยก็คือตรงนี้นะคะ ที่เอาไว้วางโทรศัพท์
อ๋อ นึกว่าปิ้งขนมปัง
นะคะ <laughs> ไม่ใช่นะคะ ตรงนี้คือที่วางโทรศัพท์นะคะ ช่องนี้เอาไว้ใส่ใส่การ์ดนะคะ
อ่าฮะ
อันนี้เอาไว้ใส่ใส่เศษตังค์ได้
อ่า อ๋อสามารถเอาโทรศัพท์วางไว้ได้ใช่ไหม
นะคะ ใช่ข้างล่างนี้เราก็เอาไว้เก็บของ
ค่ะ
นะคะ ช่องนี้ก็เหมือนกันนะคะ ช่องนี้ก็เป็นช่องเก็บของนะคะ
อ่า อืม
ลึกเลยนะคะสามารถใส่ของได้เยอะนะคะ
ค่ะ อืม
ฝั่งนู้นมีอะไรบ้างเอ่ย
สิ่งที่รู้สึกแบบประทับใจมากๆคือหนึ่งเลยเขาให้ที่เก็บของมาเยอะมากสำหรับผู้หญิงอย่างเราเนาะเก็บของกระจุกกระจิกฝั่งเนี้ยยังสามารถวางขวดน้ำวางแก้วน้ำได้อีกนะคะ
อืม โอ้
แล้วก็ช่องนี้ก็เก็บของได้อีกอู้ลึกเหมือนกันนะลึกเก็บของได้เยอะ
อืม
ซ่อนตังได้เยอะด้วย <laughs> เราจะมาดูตรงนี้
ในส่วนของที่บังแดดนะคะ เราก็ไม่ลืมที่จะแถมไฟให้ด้วยนะคะ ไฟสองจุดนะคะ
ฝั่งนี้ก็มีนะคะ
ใช่ค่ะ มีสองฝั่งเลย จุดไคลแม็กซ์นะคะซันรูฟของเรามีให้ในรถทุกรุ่นของ
โห
Great Wall ของเราเลยนะคะซันรูฟนะคะ สามารถใช้คำสั่งเสียงก็ได้ หรือว่า One Touch Screen ก็ได้นะคะ เราเพียงแค่กดตรงนี้นะคะ เขาก็จะเปิดเลยนะคะ
โอ
ง่ายมากๆเลยนะคะซันรูฟบานใหญ่มากค่ะสามารถมองเห็นวิวข้างนอกได้แบบสบายตาเลยนะคะ
้ บ้านใหญ่เนาะ
ในเวลาปิดก็สามารถใช้คำสั่งเสียงหรือ One Touch ได้เหมือนกันนะคะ แค่กดตึ๊บทีเดียว
พี่น้ำฝนหนูอยากลองใช้คำสั่งเสียงแล้วอะ
นะคะ ค่ะ ลองได้เลยค่ะ คันนี้เราต้องบอกก่อนว่า Jolion เนี่ยสามารถใช้คำสั่งเสียงได้และตั้งชื่อให้เขาได้นะคะ
อ่าฮะ อ่า
คันนี้พี่แอบตั้งชื่อไปแล้ว
อ้าวไปแอบทำตอนไหนเนี่ย
ต้องโจไลออนเนี่ยต้องชื่อสิงโตเท่านั้นนะคะ ลองใช้คำสั่งเสียงดูได้เลยค่ะใบบัว
อ๋อ สิงโต
ค่ะ ฉันฟังอยู่
อ๋อสิงโตเป็นผู้หญิงปิดม่านบังแดด
นี่
อุ้ยเลิศนะ
สำหรับใครที่กังวลเรื่องสำเนียงหรือภาษานะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลเลย เพราะว่ารถของเรานะคะ
อ่า
ฟังภาษาไทยชัดเจนนะคะ
เขาเรียนภาษาไทยมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะเราให้ไปส่งไปเรียนภาษาไทยมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราลองลองไปดูด้านหลังอ่า
ไปลองไปนั่งข้างหลังไหมคะ
ลองนั่งด้านหลังดูค่ะ
โอ้ในส่วนของด้านหลังนะคะ
โอ้
ห้องโดยสารค่อนข้างกว้างเลย ทีเดียวใครที่บอกว่าแคบ
เฮ้ยกว้างจริงค่ะพี่น้ำฝน
นั่งสบายนะคะ
อัน อันนี้หนูสูงประมาณร้อยหกสิบห้านะคะแต่ว่าแบบช่วงหัวก็เหลือเยอะ
อืมหัวก็ยังเหลือเยอะ
ช่วงขานี่ก็สบายนะ เหยียดได้ตรงเลย
ตรงนี้มีที่วางแขนให้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถใส่แก้วน้ำได้สองใบนั่งสบายเลยค่ะสองคนถึงจะเอานี้ลงมาก็ไม่ได้รู้สึกว่าห้องโดยสารดูแคบเลยเนาะ
เออ วางได้จริงนะ <laughs> ไม่
ใช่สบายนั่งสบายเลย
ใช่แบบหลอกนะ นี่วางได้จริงนะคะ แล้วก็ตรงนี้ใส่แก้วได้สองแก้วนะคะ
ใช่
เออค่อนข้างที่จะอเนกประสงค์เลย แอร์ด้านหลังก็มีนะคะมีแอร์หลังด้วย
สองตัวนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนแต่อย่างใดนะคะ
อ่าฮะ
คนข้างหลังนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย ยู เอส บี ให้เราก็มีให้สำหรับคนที่นั่งข้างหลังเหมือนกันนะคะ ไม่ต้องแย่งกันเลย
อ่ามาให้ถึงสองตัวเลย
รวม wireless charge นะคะ ที่เสียบ ยู เอส บี แล้วก็รวม wireless charge เนี่ย รวมทั้งหมดเป็น ห้า จุดสำหรับที่ชาร์จโทรศัพท์เลยนะคะถือว่าให้มาเยอะมากๆใช่
หืม ให้มาเยอะเล่นกันไปแบบสุดๆไปเลย
และก็ตรงนี้นะคะก็มีไฟด้วยเหมือนกันนะคะ
<laughs> เออ
เป็นไฟแบบเปิดแล้วเรามันจะค่อยๆติด พี่ชอบมากเลย มันจะแบบค่อยๆติดแล้วก็ค่อยๆดับ
อ่าฮะค่ะอ๋อมีให้มาทั้งสองข้าง่เลย
นะคะ ใช
ภายในถือว่าโอเคเลยนะ นั่งสบายเลยล่ะค่ะไม่เล็ก
ใช่ แล้วคันนี้ค่ะ ใบบัวมีแอร์แบ็กกี่ลูกอะคะ
ค่ะ มีแอร์แบ็กมาให้ทั้งหมดหกลูก
โอ
อ่าปลอดภัยมากๆเลยนะคะทุกคน
้
นอกจากในส่วนของตัวแอร์แบ็กแล้ว ระบบความปลอดภัยของเราจะมี เอส โอ เอส มาด้วยพี่น้ำฝน
ว้าว อันนี้ว้าวมากเลย
ว้าวมากจริงๆ
ใช่
สำหรับถ้าสมมุติเราขับรถไป อันนี้ถ้าสมมติเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแอร์แบ็กทำงาน รถก็จะแจ้งเตือนไปยังศูนย์เลยค่ะว่าเกิด้อุบัติเหตุอ่าตัวเนี้ยเขาก็จะเหมือนเช็คดิเราก่อนว่าเราโอเคไหมเราตอบสนองได้ไหมถ้าเราตอบสนองไม่ได้เขาก็จะส่งคนมาช่วยเรานะคะในพื้น
โอ อือฮะ ค่ะ อ๋อ
อ่าในจุดที่เราอยู่นะคะเขาก็จะทราบพิกัดเราจากตัวซิมการ์ดที่อยู่ในตัวรถด้วย
ว้าว
อ่า
แล้ว
อันนี้ปลอดภัยมากๆ
แล้วระบบความปลอดภัยอื่นๆนะคะ เช่นพวกเอ่อช่วยจอดหรือว่าช่วยถอยเนี่ยมีให้เหมือน เอช หก ไหมอะคะ
โหคันนี้มาแบบเต็มๆเลยค่ะ มีระบบช่วยถอยจอดในสามรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเทียบข้าง
อือฮึ
เข้าซอง มุมเฉียงก็ได้นี่ อันนี้คือว้าวมากคือในมุมเฉียงนี่แหละนะคะ
ว้าว ก็คือขับนี่แทบจะคนตอนจอดนี่แทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้วแค่ดับเครื่องแล้วก็ลงรถอย่างเดียวได้เลยถูกต้องไหม
ใช่ ใช่อันนี้คือคือสะดวกมากๆ ระบบช่วยเบรกทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังมีมาให้ครบเลยนะคะ รวมถึงการระบบช่วยให้อยู่ในเลน ควบคุมรถให้อยู่ในเลน
อืม
แจ้งเตือนการออกนอกเลนต่างๆนะคะ อันนี้ก็มีแบบใส่มาให้เต็มอ่ะใส่ให้ก่อน ใช้ไม่ใช้ว่าไปอีกเรื่องหนึ่ง
<laughs> มีมา ในส่วนของเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์ก็มีถึง สิบสอง ตัวเลยรอบคันนะคะ
อืม
มีด้านหน้า หก ตัวด้วย ด้านหลัง หก ตัวนะคะ พอเซ็นเซอร์เยอะปุ๊บเนี่ย ก็จะมีการแจ้งเตือนที่มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเตือนจุดอับสายตานะคะเตือนเปิดประตูนะคะ
อา
เตือนขณะถอย เตือนเอ่อก่อนชนด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วยนะคะ
อาค่ะ
มีให้หมดเลยสำหรับในตัว Jolion นี้นะคะ
ค่ะถึงแบบรถในไซส์นี้ผู้หญิงบางคนแบบตัวเล็กๆอาจจะกลัวว่าแบบฉันจะขับรถได้ไหมจะขับยากไหมบอกเลยคือ
อือฮึ ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นะคะ
ไม่ต้องห่วงคือระบบทุกอย่างคือปลอดภัยมากแล้วก็มี
ใช่
ตัวช่วยเยอะมากนะคะ
ใช่ค่ะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆในการขับขี่นะคะ
โอเคค่ะ
โอเค สำหรับราคานะคะ เราได้มีการประกาศราคามาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับในรุ่น Tech เนี่ยราคาจะอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ในรุ่น Pro ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แล้วก็รุ่น Ultra ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะใบบัว
เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะกำเงินมาล้านหนึ่งมีเงินทอนด้วยนะคะพี่น้ำฝน
ว่าในราคานี้นะคะ เป็นราคาที่ค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจรถเจ้าตัว Jolion คันนี้นะคะอยากสอบถามข้อมูลหรืออยากจะให้น้อง I am นะไปดูแลนะคะอันนี้สามารถติดต่อมาได้นะคะที่ Great Wall Motor ขอนแก่นเลยนะคะที่หน้าเพจเรา
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือ เฟซบุ๊ก แล้วก็รวมถึง YouTube นะคะสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ
ใช่ หรือว่าใครที่อยากให้น้ำฝนกับใบบัวดูแลนะคะ สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ I am ใบบัวค่ะ
ขอบค่ะ I am น้ำฝนค่ะ
ค่ะเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเผื่อได้มาเจอกันอีกเนาะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ